At least one person has died and close to a
มีผู้เสีย ชีวิตอย่างน้อยหนึ่ง รายและบาดเจ็บเกือบสิบราย เมื่อพายุทอร์นาโดพัดถล่มชุมชนเล็ก ๆ ทางตอนใต้ของรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทอร์นาโดได้สร้างความเสียหายกับบ้านเรือนและแนวสายไฟ มีผู้บาดเจ็บในขั้นวิกฤตและมีความเสียหายอีกมาก ทอร์นาโดลูกนี้ได้พัดถล่มชุมชนลากูน่าไฮเวลาประมาณ 4 นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่ประชาชนส่วนใหญ่หลับอยู่ ชุมชนนี้อยู่บนแผ่นดินใหญ่ตรงข้ามกับเกาะเซาพาเดนอกอ่าวเม็กซิโก จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา พายุทอร์นาโดได้พัดถล่มอย่างกะทันหันโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า โดยกินเวลา 2-4 นาที มีความเร็วลมสูงถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจัดอยู่ในประเภททอร์นาโด EF1 บ้านหลายสิบหลังได้รับความเสียหาย ภาพจากโดรนแสดงขอบเขตความเสียหาย ชายคนหนึ่งถูกทับอยู่ใต้บ้านพักเคลื่อนที่ที่ถล่มลงมา ชาวบ้านหลายคนได้รับบาดเจ็บ ผู้พิพากษาประจำเคาน์ตี้คาเมรอนได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ ผู้คนจำนวนหนึ่งต้องไปอยู่ที่ที่พักพิงชั่วคราวในเมืองพอร์ตอลิซาเบลซึ่งอยู่ใกล้เคียง มีคำสั่งเคอร์ฟิวตอนกลางคืนสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 17 ปี ซึ่งสิ้นสุดไปในวันที่ 16 พฤษภาคม คำสั่งดังกล่าวยังห้ามผู้ที่ไม่มีถิ่นที่อยู่ในลากูน่าไฮเข้ามาในชุมชน หน่วยงานท้องถิ่นกล่าวว่าได้เพิ่มการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เพื่อยับยั้งขโมย เคาน์ตี้นี้มีอัตราความยากจนสูงสุดในเท็กซัส และเต็มไปด้วยที่อยู่อาศัยที่ไม่ได้มาตรฐาน ทอร์นาโดที่เท็กซัสลูกนี้เกิดตามหลังจากทอร์นาโดหลายสิบลูกในโอคลาโฮมาที่อยู่ใกล้เคียง เช่นเดียวกับในแคนซัส เนแบรสกา และโคโลราโด